โปรไฟล์จากโลกของดิจิม่อนบอกว่าพวกมันเป็นศัตรูกัน และในอนิเมะก็มีบทบาทการมาตีกันให้เราเห็นด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิม่อนในวันนี้นะครับ มาด้วยหัวข้อที่ว่า สิบ อันดับมวยถูกคู่ในอนิเมะดิจิม่อนนั่นเองครับ ซึ่งคำว่ามวยถูกคู่ในที่นี้ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะ คือผมอ่ะด้วยความที่อ่านโปรไฟล์ของดิจิม่อนมาเยอะแยะเลยเนาะก็จะรู้ว่าดิจิม่อนตัวไหนมันเป็นศัตรูทางธรรมชาติกับดิจิม่อนตัวไหนกันบ้างครับ ซึ่งด้วยความที่ว่ามันมีโปรไฟล์การเป็นศัตรูทางธรรมชาติซึ่งกันและกันอย่างนี้นะครับ บอกเลยว่ามีหลายตัวที่ยังไม่ได้มีการเอามาเล่าในอนิเมะเยอะขนาดนั้น แต่มันก็มีหลายตัวแล้วเหมือนกันครับผมที่ถูกนำโปรไฟล์ตรงนั้นน่ะมาขยี้ในบทบาทของอนิเมะว่าเมื่อโปรไฟล์ของมันมีการ setting ประมาณนึงว่าเฮ้ยไอ้สองตัวเนี้ยมันเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันหรือมีความเป็นคู่ปรับกันอะไรแบบเนี้ยมีความเชื่อมโยงกันของโปรไฟล์แล้วในอนิเมะที่เอามาเล่าตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันมีการขยี้ที่บางอันก็เข้มข้นบางอันก็ไม่ค่อยเข้มข้นสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมก็เลยลองคัดมาสักสิบอันละกันนะครับว่ามันจะมีดิจิมอนสิบคู่นี้ที่โปรไฟล์มีความเชื่อมโยงกันแล้วมันก็ตีกันในอนิเมะให้เราเห็นครับถ้าท่านผู้ชมฟังคลิปนี้จบแล้วรู้สึกว่ายังมีดิจิมอนตัวอื่นที่ท่านผู้ชมเคยเห็นในโปรไฟล์ตามแบบพวกดิจิมอน ดอท เน็ต วิกิมอนอะไรพวกนี้นะครับแล้วทีนี้มันเป็นศัตรูทางธรรมชาติกันแล้วก็มาตีกันในอนิเมะให้เราเห็นด้วยอย่างนี้ท่านผู้ชมก็แชร์ในมุมของท่านผู้ชมกันมาได้นะแต่ในคลิปนี้จะเป็นในมุมของผมก่อนครับผมก็ลองฟังเป็น guideline กันไปนะครับคู่แรกผมให้เป็นเอเตมอนกับโวเคมอนเลยซึ่งไอ้คู่นี้นะครับผมตามโปรไฟล์ที่เป็นศัตรูทางธรรมชาติกันเขาอธิบายได้ค่อนข้างดีนะคือเขาบอกว่าเอเตมอนกับโวเคมอนจะมองว่าเป็นคู่ปรับที่ดีต่อกันครับผมพอมีคำว่าที่ดีต่อกันปุ๊บแสดงว่าพวกมันก็ใช้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นตัวกระตุ้นในการที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งจะใช้คำว่าดีมากยิ่งขึ้นแล้วทีนี้มันจะส่งผลดีต่อรอบข้างขนาดนั้นไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือด้วยความที่ว่าเอเตมอนกับโวเคมอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่ว่าด้วยเรื่องของการใช้เสียงการใช้เพลงอะไรแบบนี้นะครับบทบาทที่เราได้เห็นกันในอนิเมะเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในภาค reboot ซึ่งเป็นช่วงที่ว่าไทจิมีมี่ยามาโตะอะไรพวกนี้เดินทางกันไปอยู่แล้วมันก็เกิดเสียงแบบใช้คำว่าเป็นมลพิษทางเสียงก็ว่าได้นะครับซึ่งก็เป็นการดวลกันของเอเตมอนกับโวเคมอนนี่แหละว่ามันกำลังร้องเพลงเพื่อที่จะชี้วัดความเป็นดิจิมอน king นะซึ่งถือว่าเป็นการประกาศศักดิ์ศรีของพวกมันอย่างดีเลยครับเสียงเนี่ยไปกระทบกับพวกดิจิมอนคู่หูครับผมกาบูมอนเนี่ยทิ้งไอ้ส่วนขนที่คุมร่างกายอากูมอนควบคุมตัวเองไม่ได้พ่นไฟใส่ไทจิอะไรพวกนี้มีหลากหลายมากมายครับแล้วพอพวกเด็กๆที่ถูกเลือกตามมาดูต้นตอซิว่าไอ้เสียงที่มันทำให้ดิจิมอนของพวกเราเพี้ยนไปมันคืออะไรก็เจอเอเตมอนกับโวเคมอนซึ่งพอเจอปุ๊บไอ้สองตัวเนี้ยเปลี่ยนเป้าทันทีเลยว่าใครก็ตามที่จัดการพวกเด็กๆที่ถูกเลือกได้คนนั้นแหละจะเป็น King of Digimon นะอ่าสุดท้ายก็ไอ้สองตัวนี้โดนพอนโชมอนของมีมี่เล่นงานซะร่วงไปเลยนะครับก็กลายเป็นว่ายอมรับในฝีมือของพวกเด็กๆที่ถูกเลือกแล้วพวกมันสองตัวก็หยุดตีกันไปก่อนนั่นเองครับซึ่งตามโปรไฟล์อย่างที่บอกนะว่ามันตีกันแล้วไอ้สองตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นดิจิมอนคู่หูของใครเนาะก็ต้องมีเรื่องราวของพวกเด็กๆที่ถูกเลือกจากฝั่งตัวเอกเนี่ยมาเป็นตัวกลางในการที่จะขยี้บทของพวกมันให้มากยิ่งขึ้นครับคู่ต่อมานะครับผมคู่นี้คือเลโอมอนกับออกามอนครับซึ่งสองตัวนี้นะต้องบอกเลยว่ามีบทบาทการตีกันให้เราเห็นตั้งแต่ภาคหนึ่งเลยนะครับภาคหนึ่งก็คือเป็น Digimon Adventure ที่เป็นภาค original เลยเนาะตอนนั้นนะครับมันจะมีบทบาทที่ว่าพวกไทจิเดินทางมาที่เกาะฟ้ เนาะแล้วก็ไปผจญภัยเจอกับพวกดิจิมอนต่างๆนานาเลยแล้วทีนี้ก็จะได้เจอกับเลโอมอนซึ่งเลโอมอนนั้นเป็นดิจิมอนที่ดีแล้วก็มีตัวร้ายตัวหนึ่งนั่นก็คือออกามอนครับบทประกาศชัดเจนนะครับตามโปรไฟล์ก็เขียนไว้อย่างนี้ว่าเลโอมอนกับออกามอนมันเป็นคู่ปรับเป็นคู่ตีกันทางธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าออกามอนเนี่ยมันจะเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างมีลักษณะของความเป็นอันธพาลแต่ว่าตัวเลโอมอนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมนะครับแล้วไอ้สองตัวเนี้ยมันก็เลยต้องมีการตีกันป้งปังป้งปังแต่ว่าตีกันไม่ค่อยเยอะครับผมบทมันเทไปว่าเดวิมอนเนี่ยมาควบคุมเลโอมอนให้ไปจัดการกับพวกเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับแต่ในแง่ของตอนที่เลโอมอนเขามีสติดีเนี่ยเขาก็จะมองว่าออกามอนเป็นคู่แข่งนะครับซึ่งการขยี้บทบาทความเป็นคู่แข่งของไอ้สองตัวนี้ก็ไปถึงช่วงท้ายตอนสู้กับดาร์คมาสเตอร์เลยนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ต่อสู้ตัดสินอะไรกันดีครับแต่ถึงเราจะเห็นว่าเขาเป็นคู่ปรับที่อาจจะทะเลาะกันบ้างแต่พอถึงคราวที่เลโอมอนต้องตายไปเนี่ยออกามอนเขาก็ร้องไห้ให้เราเห็นนะครับซึ่งอันนี้เป็นบทความซึ้งของในอนิเมะนะครับถ้าเป็นตามโปรไฟล์ก็คงไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของความซึ้งว่าเฮ้ยถ้าฉันเอาชนะนายได้และฉันจะฆ่านายอย่างเงี้ยหรือมีใครก็ตามมาทำให้นายต้องตายไปฉันก็คงไม่ได้ต้องมาร้องไห้อะไรพวกนี้ให้การตายของนายนะเสียดายนิดนึงว่าตอนที่เราดูภาค reboot เนี่ยเลโอมอนกับออกามอนก็มีบทบาทขึ้นมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าพวกเขาไม่ได้เจอกันเลยเนาะเออบทบาทก็คือไปคนละทางกันเลยนั่นเองครับคู่ต่อมาคู่ที่สามนะครับแองเจมอนกับเดวิมอนนั่นเองคู่นี้เขาต่อสู้ให้เราเห็นหลักๆเนี่ยในของภาค Adventure ที่เป็น Original ครับในภาค reboot เนี่ยเขากลายเป็นแสงและเงาซึ่งกันและกันนะครับจะมีบทบาทที่มันขัดขัดกันแต่ว่าไม่ได้มีบทบาทการต่อสู้เหมือนของภาค Original เนาะของภาค Original เนี่ยศัตรูตัวแรกของพวกเด็กๆที่ถูกเลือกก็จะเป็นเดวิมอนโดยที่ตอนนั้นเนี่ยยังมีปาตามอนตัวเดียวที่ยังไม่สามารถวิวัฒนาการได้ใช่ไหมครับแล้วพอถึงคราววิวัฒนาการได้ปุ๊บก็กลายเป็นแองเจมอนแล้วก็สามารถจัดการกับเดวิมอนไปได้ซึ่งตามโปรไฟล์เนี่ยเขาจะมีการอธิบายว่าสองตัวเนี้ยมันตีความไปได้หลายทางครับผมคือตัวหนึ่งเป็นเทวดาตัวหนึ่งเป็นเทวดาตกสวรรค์ซึ่งความที่มันมีตัวตนที่เป็นตรงข้ามกันแบบนี้แล้วมันจะตีกันขึ้นมาปุ๊บมันก็คงเป็นคู่ที่เหมาะสมทั้งในโปรไฟล์แล้วก็ในอนิเมะด้วยประการฉะนี้นี่แหละครับแล้วต่อมาเลยนะมีแองเจมอนกับเดวิมอนแล้วก็ต้องมีแองเจวูมอนกับเลดี้เดวิมอนด้วยครับคู่นี้นะครับก็ตีกันในภาค Adventure นะแล้วในภาค Zero Two เนี่ยมีแวบๆครับผมแต่ว่าไม่ได้ต่อสู้ตัดสินกันแต่การต่อสู้ตัดสินที่ผมใช้คำว่าดุเดือดแล้วก็ดูมีความ hype มากๆเลยว่าสาวตีกันอะไรแบบนี้นะครับก็คือในภาคแรกที่ก่อนจะไปเจอกับปีเอมอนนะตอนนั้นก็คือแองเจวูมอนต่อสู้กับเลดี้เดวิมอนเป็นมวยถูกคู่แล้วแต่ว่าก็จะมีดิจิมอนตัวอื่นที่คอย support ตัวแองเจวูมอนด้วยนะครับแต่ใดๆก็ตามแล้วพวกเขาเนี่ยมีความหมั่นไส้ซึ่งกันและกันอยู่นะครับเขาก็เลยเลือกที่จะต่อสู้กันแบบตัวต่อตัวมากกว่าขณะที่แบบว่าตอนที่คับขันไอแอดเลอร์คาบูเทลิมอนอุตส่าห์ไปป้องกันการโจมตีจากเลดี้เดวิมอนให้แองเจวูมอนผู้ซาบซึ้งในพระคุณของแอดเลอร์คาบูเทลิมอนก็ตอบไปเลยว่าเกะกะถอยออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> นะครับผมเออก็แอดเลอร์คาบูเทลิมอนถึงก็ขอโทษแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะและตอนท้ายก็คือแองเจวูมอนสามารถเอาชนะเลดี้เดวิมอนไปได้ครับโปรไฟล์ของดิจิมอนสองตัวนี้ก็แอบมีความคล้ายกับแองเจมอนกับเดวิมอนแหละคือไอ้พวกเนี้ยเป็นนางฟ้ากับนางฟ้าตกสวรรค์นั่นเองครับโปรไฟล์เชื่อมโยงกันและบทบาทในอนิเมะก็มีมาตีกันให้เราเห็นตั้งแต่ภาคหนึ่งเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเหมือนกันเนาะคู่ต่อมานะครับผมเป็นคู่แมงกวางกับคู่ด้วงกว่างครับผมนั่นก็คือคาบุเทริมอน กับคูวากามอนนั่นเองครับซึ่งพอพูดถึงไอ้สองตัวนี้ปุ๊บต้องพูดถึงดิจิมอนอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Ancient Beastmon ครับซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นแมลงยุคโบราณนะครับเป็นหนึ่งในนักรบสปิริตและทีนี้เนี่ยทุกคนจะสังเกตว่าส่วนบนส่วนล่างของมันเนี่ยมันจะมีร่างกายที่เป็นสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับซึ่งตัวของมันเป็นบรรพบุรุษของดิจิมอนที่เป็นแมลงทั้งหลายเลยนะแต่ทีนี้นะครับที่เป็นสายใหญ่ๆสายหลักๆที่มีการแยกกันเนี่ยตัวด้วงกว่างก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินก็คือเป็นสายของคาบุเทริมอนและไอ้ตัวสีแดงก็จะเป็นแบบของแมงกวางเนาะซึ่งก็จะเป็นคูวากามอนนั่นแหละครับซึ่งบทบาทการตีกันในอนิเมะที่เราเห็นกันของสองสายพันธุ์นี้นะครับนั่นก็คือในภาค Reboot ซึ่งในภาค Reboot เนี่ยจะมีแอตเลอร์คาบุเทริมอนที่ต่อสู้กับโอคุวามอนเนาะอันเนี้ยเป็นร่างสมบูรณ์ตีกันครับเป็นช่วงแรกๆเลยที่ว่าโคชิโร่ทำให้คาบุเทริมอนวิวัฒนาการเป็นร่างสมบูรณ์ได้เนาะซึ่งตอนนั้นไปอยู่ในดงของพวกคุวากามอนพอดีนะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นร่างสมบูรณ์อย่างโอคุวามอนมาต่อสู้ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็สามารถเอาชนะไปได้และหลังจากที่เนื้อเรื่องมาดำเนินไปประมาณสักโอ้โหสี่สิบกว่าตอนนะครับโคชิโร่ก็ได้กลับมาในสถานที่แห่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยมีการมาเผชิญหน้ากับนาโนมอนซึ่งนาโนมอนเนี่ยเขาได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของโคชิโร่มาเขาเลยต้องการที่จะวัดสมองหน่อยว่าสามารถที่จะเคลียร์ปริศนาต่างๆที่ตัวนาโนมอนตั้งเอาไว้ได้หรือเปล่านะครับโดยที่ว่าตอนนั้นมีดิจิมอนตัวหนึ่งที่ standby รอเชือดพวกโคชิโร่อยู่นั่นก็คือแกรนคูวากามอนครับโดยที่ตอนนั้นเนี่ยของโคชิโร่ยังเป็นได้แค่ร่างสมบูรณ์นะครับแล้วพอมีการตะลุยไปตามปริศนาของนาโนมอนปุ๊บก็ถึงคราวที่ตัวของแกรนคูวากามอนเนี่ยมาต่อสู้กับดิจิมอนของโคชิโร่นะแล้วด้วยพลังแห่งความรู้พลังแห่งความเชื่อมั่นของโคชิโร่ที่มีก็ทำให้แอตเลอร์คาบูเทริมอนวิวัฒนาการกลายเป็นเฮราเคิลคาบูเทริมอนเข้าต่อสู้กับแกรนคูวากามอนได้ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้ชอบมากๆนะเนื่องจากว่าสองสายพันธุ์นี้อย่างที่ว่าไปมันมีบรรพบุรุษตัวเดียวกันแต่มันกลับกลายเป็นคู่แข่งซึ่งกันและกันทั้งสายพันธุ์เลยนะครับแล้วมันมีการมาตีกันถึงสองระดับให้เราเห็นกันในภาคเดียวผมว่าเป็นบทบาทที่ผมชอบมากๆสำหรับสายคูวากามอนแล้วก็คาบุเทริมอนด้วยประการฉะนี้นะและคู่ต่อมาเลยนะครับผมนั่นก็คือเมทัลเกรมอนกับเมทัลทีราโนมอนครับโดยที่ว่าเกรมอนกับทีราโนมอนดั้งเดิมแล้วเขาเป็นไดโนเสาร์คลาสสิกของโลกดิจิมอนนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเขามีการวิวัฒนาการกลายเป็นร่างสมบูรณ์ขึ้นมาโดยการเป็นศัตรูทางธรรมชาติเนี่ยเขาจะไปขยี้ในตอนเป็นร่างสมบูรณ์อย่างเมทัลเกรมอนกับเมทัลทีราโนมอนมากกว่าครับโดยที่ไอ้สองตัวนี้เนี่ยมีการตีกันให้เราเห็นในภาค Reboot อีกแล้วจ้าซึ่งในภาค Reboot เนี่ยเป็นช่วงแรกๆเลยนะครับที่ว่ามีศัตรูที่เป็นร่างสมบูรณ์ตัวแรกปรากฏตัวขึ้นมาอย่างเมทัลทีราโนมอนเนาะตอนนั้นเนี่ยเกรมอนกำลังต่อสู้กับออกามอนอย่างสนุกสนานเลยครับแต่การปรากฏตัวของเมทัลทีราโนมอนก็ทำให้ออกามอนนั้นเสียท่าไปแล้วไทจิกับอากูมอนที่มาตั้งทัพใหม่ปุ๊บเขาก็เตรียมไปจัดการกับเมทัลทีราโนมอนเพื่อที่จะล้างแค้นให้กับออกามอนนั่นเองเนาะโดยในศึกการต่อสู้ก็ดุเดือดครับผมดิจิมอนไดโนเสาร์ที่มีการกลายร่างเป็นไซบอร์กอย่างนี้มา fight กันนะครับแน่นอนว่าฝั่งของไทจิก็ต้องเป็นฝ่ายชนะนะซึ่งว่ากันว่าตัวของพวกมันที่กลายเป็นร่างนี้นะครับมันน่าจะมีเทคโนโลยีอะไรในการดัดแปลงไซบอร์กที่เกี่ยวข้องกันหรือเปล่าเนาะเพราะว่าท่าโจมตีของพวกมันสองตัว มีชื่อท่าว่า Giga Destroyer ทั้งคู่เลยครับ เพียงแต่ว่าของเมทัลทีราโนมอนจะเป็น Giga Destroyer สอง นั่นเองครับผม คือเหมือนเป็นเวอร์ชันสอง ของเมทัลเกรมอนนะนะ และคู่ต่อมาครับผมอยู่ในภาค reboot อีกแล้วครับ นั่นคือไวค์มอนกับโอเล็กมอนครับ ซึ่งอันนี้คือเป็นการต่อสู้ในช่วงท้ายนะครับที่ช่วงประมาณตอน หกสิบ เลย โดยเป็นตอนที่พวกโจกับมีมี่กำลังเดินทางบนเรือบินไป แล้วก็ได้เจอกับเรือโจรสลัดแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งโอเล็กมอนเนี่ยเป็นผู้นำณตอนนั้นนะ ซึ่งโอเล็กมอนโปรไฟล์ดั้งเดิมแล้วเขาเป็นดิจิมอนโจรสลัดนะครับ แล้วก็จะมีลูกน้องเป็นพวกแบบดิจิมอนสัตว์น้ำต่างๆนานา ซึ่งตามโปรไฟล์แล้วเนี่ยโอเล็กมอนเนื่องจากเป็นดิจิมอนจอมสลัดจอมเดินทางใช่ไหมมันจะมีโปรไฟล์ที่ว่าเป็นคู่ปรับกับดิจิมอนตัวหนึ่งซึ่งเป็นสายแบบเดินทางเหมือนกันนั่นคือไวค์มอนนั่นเองครับไวค์มอนก็เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดของสายโกมามอนนะครับตอนนั้นก็คือโจเนี่ยเขามาต่อสู้กับโอเล็กมอนแล้วก็ตอนนั้นเป็นการวิวัฒนาการร่างสุดยอดครั้งแรกด้วย ซึ่งโจรสลัดกับสัตว์ไวกิ้งมาตีกันแบบนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นมวยที่ถูกคู่อีกอันหนึ่งในโลกดิจิตอลนะแต่สุดท้ายแล้วก็มีการพูดคุยกันมีการเข้าใจกันในฐานะดิจิมอนที่ต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีนั่นเองครับและคู่ต่อมานะครับผมมวยถูกคู่ที่เราได้เห็นต่อสู้กันในอนิเมะดิจิมอนนั่นคือโอเมกามอนกับอัลฟามอนครับซึ่งไอ้สองตัวนี้เนี่ยเป็นดิจิมอนจาก Royal Knight ใช่ไหมครับโปรไฟล์ดั้งเดิมแล้วพวกเขาไม่ได้มีความเป็นศัตรูกันขนาดนั้นนะเขาไม่ได้ใช้คำว่าศัตรู แต่เขาจะบอกว่าโอเมกามอนกับอัลฟามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นตรงกันข้ามกันครับประมาณว่ามันเกิดมาคู่กันแล้วทีนี้หลายๆอย่างหลายๆส่วนเลยครับมันจะมีความตรงข้ามกันอันที่หนึ่งเลยคือโอเมก้าเป็นตัวอักษรสุดท้ายของภาษากรีกแล้วอัลฟาเป็นตัวอักษรแรกอัลฟามอนเป็นตัวสีดำโอเมกามอนเป็นตัวสีขาวร่างกายของโอเมกามอนจะมีความเพรียวบางมีความแหลมร่างกายของอัลฟามอนจะมีความหนาจะมีความกลมซึ่งในบรรดา Royal Knight เนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยถือว่ามีอะไรที่มันใกล้เคียงกันมากที่สุดแล้วนะครับการตีกันของไอ้สองตัวนี้ที่เราได้เห็นก็คือในของภาคไตรนั่นเองครับคือภาคไตรเนี่ยอัลฟามอนปรากฏตัวขึ้นมาในฐานะผู้รับใช้ของอิกดาซิลแล้วพอมีการมาปรากฏตัวตอนนั้นก็คือเป้าหมายมาชิงตัวเมคูมอนไปอะเนาะแล้วแล้วฝั่งของยามาโตะกับไทจิที่เขามีวอร์เกรมอนกับเมทัลการูมอนเขาก็เลยใช้โอเมกามอนในการที่จะต่อกรกับอัลฟามอนครับซึ่งการต่อสู้เนี่ยถามว่าดุเดือดไหมดุเดือดในฐานะที่ว่าเป็นดิจิมอนโคตรเก่งกันใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่ได้มีการตัดสินกันจริงจังครับยกแรกที่สู้กันเนี่ยอัลฟามอนก็คือหนีกลับเข้าไปในมิติที่บิดเบี้ยวก่อนแล้วพอมีจังหวะที่จะต่อสู้กันในอีกยกหนึ่งเนี่ยมันมีแบบราเกลมอนมีเจสมอนเข้ามาร่วมวงด้วยนะครับกลายเป็นดิจิมอนสี่ตัวต่อสู้กันประมาณ Battle Royale เลยแล้วอัลฟามอนกับโอเมกามอนก็เลยไม่ได้ตีกันณจุดๆนั้นครับแต่เอาเป็นว่าตอนต้นของภาคไตรที่ได้เห็นเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่อีกอันนึงในอนิเมะที่ดีมากๆเลยครับและคู่ต่อมานะครับผมคือดุกมอนกับเบลเซฟมอนครับดุกมอนกับเบลเซฟมอนเป็นคู่ที่ตีกันในภาคเทมเมอร์ให้เราเห็นนะครับคือถามว่าทำไมเป็นมวยถูกคู่ใช่ไหมครับท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมว่า Royal Knight กับเจ็ดจอมมารเนี่ยมันเป็นดิจิมอนระดับแบบว่า high แบบสุดๆเลยคือแบบเป็นระดับ top ๆของ Digital World แล้วนะครับแล้วโปรไฟล์ของพวกมันเนี่ยมีความเป็นศัตรูทางธรรมชาติซึ่งกันและกัน แม้ว่าในโปรไฟล์ของดุกมอนกับเบลเซฟมอนไม่ได้มีความเชื่อมโยงว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันแต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับมันเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันในเชิงของกลุ่มมากกว่าซึ่งเท่าที่ผมลองสืบๆดูแล้วนะครับดิจิมอนที่เป็นรอยัลไนท์กับเจ็ดจอมมารที่มาตีกันในอนิเมะมีแค่คู่ของดุกมอนกับเบลเซฟมอนเท่านั้นเลยครับผมซึ่งเอาตามโปรไฟล์เฉยๆนะบทบาทในอนิเมะไม่ได้มีการพูดถึงการเป็นเจ็ดจอมมารไม่ได้มีการพูดถึงการเป็นรอยัลไนท์เลยเพราะว่าดุกมอนก็เป็นกิลมอนรวมร่างกับทาคาโตะเนาะเข้ามาต่อสู้กับเบลเซฟมอนซึ่งเบลเซฟมอนดั้งเดิมก็เป็นอิมมอนที่หลงในพลังแล้วก็กลายมาเป็นเบลเซฟมอนมาเป็นศัตรูกับพวกทาคาโตะณเวลานั้นครับก็ได้ต่อสู้กันไปต่อสู้กันไปแล้วดุกมอนก็เป็นฝ่ายเอาชนะเบลเซฟมอนมาได้ด้วยประการฉะนี้นี่เองและคู่ต่อมาคู่สุดท้ายนะครับผมเป็นคู่ที่ผมชอบมากแต่ใช้คำว่าชอบแบบหน่วงๆนะครับนั่นคือวอร์เกรมอนกับ Black War Greymon นั่นเองครับซึ่งไอ้สองตัวนี้เนี่ยจะมีโปรไฟล์การพูดถึงลักษณะที่เหมือนกันนั่นแหละครับทุกคนคงเข้าใจได้นะด้วยรูปร่างที่เหมือนกันเพียงแต่ว่า Black War Greymon มันตัวสีดำ War Greymon มันตัวสีเหลืองใช่ไหมครับไอ้สองตัวนี้ตีกันในภาค Zero Two ให้เราเห็นเลยซึ่งตอนเด็กตื่นเต้นมากนะครับกับการดูไอ้สองตัวนี้มาตีกันเนาะเพราะว่าในภาค Zero Two เนี่ยต้องบอกเลยว่าจำนวนดิจิมอนที่เป็นร่างสุดยอดมีค่อนข้างน้อยนะครับแล้วไอ้สองตัวนี้ก็ได้มาตีกันในช่วงท้ายให้เราเห็นนะเพียงแต่ว่าบทบาทการต่อสู้ของไอ้สองตัวนี้มันก็ไม่ได้สุดขนาดนั้นครับผมรู้สึกว่ายังดุเดือดไม่พอเนาะแล้วในขณะที่มันจะต่อสู้ตัดสินกันดีไม่ตัดสินกันดีอย่างนี้มี Imperial Dramon Fighter Mode เข้ามาแจมซะอย่างนั้นเลยครับมันก็เลยกลายเป็นบทดราม่าที่ว่าไอ้ War Greymon กับ Imperial Dramon ก็ต้องร่วมมือกันต่อสู้กำราบ Black War Greymon หลังจากนั้นก็มา life coach กันว่าชีวิตมันคืออะไรพวกเรามีชีวิตไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยแล้วสำหรับ War Greymon หรือก็คืออากูมอนของไทจิอย่างเงี้ยเขาก็จะดูมีมิตรภาพที่ดีกับ Black War Greymon จนถึงท้ายที่สุดนะขณะที่ว่า Black War Greymon ต้องจบชีวิตลงไปแล้วอย่างนี้ War Greymon ก็ยังรู้สึกเสียใจกับการจากไปของ Black War Greymon นั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็น สิบ คู่ดิจิมอนที่มีการตีกันในอนิเมะโดยที่อ้างอิงความเป็นมวยถูกคู่จากโปรไฟล์ที่พวกมันมีการพูดเชื่อมโยงถึงกันแบบนู้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมรู้สึกถูกใจกับคู่ไหนที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้ฟังเนาะก็อาจจะเป็นการพูดถึงโปรไฟล์บ้างนะครับผสมกับบทบาทในอนิเมะก็เล่าให้ฟังกันไปตามนี้ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ในมุมของท่านผู้ชมกันด้วยหรือถ้าท่านผู้ชมรู้ว่ามีดิจิมอนตัวไหนที่มีโปรไฟล์แบบว่าตีกันอะไรอย่างนี้แล้วมันก็มาตีกันในอนิเมะด้วยท่านผู้ชมก็คอมเมนต์เสริมกันมาได้อีกทีนึงครับก็รออ่านความคิดเห็นของท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ